ดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ ปั๊มน้ำแช่สแตนเลสนะครับ ยี่ห้อ luckpro รุ่น SGP250F ตัวนี้นะครับกำลังไฟนะครับ จะอยู่ที่ 250 วัตต์นะครับ ใช้ไฟขนาด 220 โวลต์ ส่งน้ำได้สูงอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ แล้วก็ปริมาณน้ำทำได้สูงสุดอยู่ที่ 7,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ รุ่น 250F ตัวนี้นะครับ ที่ลงท้ายด้วย F นะครับ จะเป็นรุ่นแบบที่มีลูกลอยนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับจะมีท่อมาให้ 1 อันนะครับ ท่อตัวนี้นะครับจะเป็นขนาดท่อ 1 นิ้ว 2 หุ่นนะครับ สายไฟพร้อมปลั๊กอย่างดีนะครับ ติดมาใบคู่มือการใช้งานแล้วก็ใบประกันสินค้านะครับ เดี๋ยวเราหมุนรอบๆเครื่องให้ดูหน่อยนี่ครับ เดี๋ยวดูด้านล่างด้วยนะครับ โอเคข้อควรระวังเวลาใช้เครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับน้ำต้องอยู่เหนือกว่าตัวเครื่องทุกครั้งนะครับ ต้องอยู่ระดับนี้นะครับ ต้องอยู่ระดับเหนือตัวเครื่องเท่านั้นนะครับ เวลาใช้งานห้ามอยู่ต่ำกว่านะครับ จะอยู่ระดับนี้ก็ไม่ได้ครับ ต้องอยู่ในเท่านั้น โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ